หูยดูสิแม่ สวยไหมล่ะ
นี่แกซื้ออะไรไร้สาระมาอีกแล้วเนี่ย
โหแม่ นาฬิกาต่างหากไม่ใช่ของไร้สาระสักหน่อย
ตาเดียวแกโตแล้วนะหัดเก็บเงินซะบ้างสิ ยายวาเมียแกทำงานหนักขนาดนั้นแกก็ควรจะช่วยกันประหยัดบ้างไม่ใช่อยากได้อะไรก็ซื้อกันแบบนี้
แม่ นิดเดียวเอง แค่นี้วาไม่ว่าหรอก
แม่รู้ว่ายายวาไม่ว่าแต่คนหาเงินมันเหนื่อยนะตาเดียวแม่เตือนเพราะแม่หวังดีนะลูก แม่เองก็ว่าจะไปขายลูกชิ้นทอดในตลาดจะได้ไม่ต้องเป็นภาระยายวาเขาแกเองก็ควรจะออกไปหางานทำนะตาเดียวไม่ใช่นั่งกินนอนกินอยู่แบบนี้
แม่อะจะบ่นทำไมเนี่ย แล้วจะทำให้ตัวเองลำบากทำไมก็ไม่รู้ ผมอุตส่าห์หาลูกสะใภ้ทั้งเก่งทั้งขยันมาให้แล้วนะ แม่อยู่บ้านเฉยๆอะดีแล้ว เดี๋ยวว่าเขาก็หาเงินมาให้ใช้เองแหละ แม่ไม่ต้องห่วงหรอก นะ
โอ้ยแกนี่มันจริงๆเลยนะงานการก็ไม่ทำเอาแต่เกาะผู้หญิงกินหืมแบบนี้มันน่าแขกกะโหลกสักที
อุ๊ย แม่อะจะเขกผมทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมก็สมองเสื่อมหมดหรอก
ดีถ้ามันเสื่อมๆไปเลย
โอ้ แม่ดูสิเนี่ยหัวโนแล้วเนี่ย
แม่ลูกเล่นอะไรกันคะเนี่ย
เอาวะจะไปทำงานแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่ เออเดียว วาว่าจะขอยืมเงินหน่อย วาจะเอาเงินไปซื้อของมาสต็อกสินค้า โอนมาเลยนะ วาสั่งของเขาไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆของจะเข้ามาส่งน่ะ
เงินอะไร ไม่มีหรอก
อ้าวทำไมล่ะแล้วเงินที่วาเพิ่งให้ไปไหนหมดแล้ว
นี่ไง สวยไหม
อะไรเนี่ยเดียว เงินนั่นวาให้เอาไปใช้จ่ายในบ้านนะ เดี๋ยวไปซื้อนาฬิกาเหรอ
โอ้โหว่าของแค่นี้เอง เดี๋ยววาก็หาเงินใหม่เอาก็ได้นี่ บ่นมากอ่ะ เดี๋ยวแก่มันแม่นะ
หื
โอ้
ม
ยโอ๊ย
แกเป็นแฟนภาษาอะไรตะเดียวแฟนมีปัญหาเดือดร้อนแต่แกไม่คิดจะช่วยเลยไอ้นี่เรื่อง
ช่างเถอะค่ะแม่ งั้นเดี๋ยววาขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
จ้าลูกเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
แม่อะเลิกตีผมได้แล้ว
กินเยอะๆนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
เออ เรื่องที่หนูจะเอาเงินไปสต็อกของ หนูหาเงินได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะแม่ วันนี้วาไปหายืมเพื่อน ก็ไม่มีใครให้ยืมเลย
แล้วทำไมเราต้องสต็อกของไว้เยอะแยะขนาดนั้นด้วย ซื้อมาขายไปไม่ได้เหรอ
ของชิ้นนี้คนนิยมมาก ถ้าเขาเลิกผลิตเราจะซื้อมาขายไม่ได้แล้วนะ นี่โชคดีที่เจ้าของโรงงานเขาเป็นเพื่อนของวา ถึงได้ขอสต็อกสินค้าจากเขาก่อนเลิกผลิตได้
งั้นเอาแบบนี้ไหม แม่มีที่อยู่ที่ต่างจังหวัด เดี๋ยวแม่เอามาเข้าธนาคารให้ หนูจะได้มีเงินไว้ลงของไง
ไม่ได้นะแม่ ไหนแม่บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นมรดกของผมไง
แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ยกให้แก เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะเอาเข้าธนาคาร มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
ไม่เอาอ่ะแม่ ถ้าจ่ายหนี้ไม่หมด มันก็ต้องตกมาเป็นหนี้ของผมสิ
นี่ตาเดียว แม่จะบอกอะไรให้นะ เป็นผัวเมียกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่อีกฝ่ายหา อีกฝ่ายเอาแต่ใช้ แล้วยิ่งยายวาเขาเป็นผู้หญิง แกไม่ควรเอาเปรียบเขา แกเป็นผู้ชายนะตาเดียว หัดทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันได้แล้ว รู้ไหมว่าแกโชคดีแค่ไหน ที่ได้ยายวามาเป็นคู่ชีวิต
โหแม่ ผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นซะหน่อย
ไม่ได้แย่อะไรล่ะ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ถ้าไม่มีหนูวา ชีวิตแกจะดีขนาดนี้เหรอ ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวเรื่องนี้วาหาทางแก้ไขเองก็ได้ วาเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลูก เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้ว เลิกคุยแล้วกินข้าวกันเถอะ คุยอะไรกันอยู่ได้ กับข้าวเย็นหมดพอดี
อืม ฉันสบายดี แล้วแกเป็นยังไงบ้าง หอ ดีแล้วแหละ หึ เรื่องของน่ะเหรอ ใช่ โชคดีจริงๆ ที่ฉันสต็อกของไว้ทัน ไม่งั้นฉันคงเสียดายแย่ แล้วแกรู้ไหม ตอนนี้ราคาขึ้นไปเกือบห้าเท่าแล้วนะ ขอบคุณแกจริงๆเลยนะ ที่ให้สินค้าล็อตสุดท้ายกับฉัน ไว้ว่างๆค่อยนัดเจอกัน จ้า บายจ้ะ
ที่รัก
อ้าว เดี๋ยว
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ทำงานหนักมากเลยเนาะ มีอะไรก็บอกเดี๋ยวได้นะ
อะไรนี่เดียว จะมาอ้อนเอาอะไรอีกหรือไง
เปล่าซะหน่อย
บอกมาเถอะนะ
เออคือ เมื่อกี้เดี๋ยวได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ว่าของที่วาสต็อกจะขายราคาเพิ่มขึ้นตั้งห้าเท่าเลยเหรอ
อืม ใช่
งั้นก็แสดงว่าเรามีเงินไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วนะสิ ดีใจจังเลยอะวะ เสื้อผ้าใหม่ นาฬิกาใหม่ รถใหม่ แค่คิดก็อยากได้แล้วว่า เออ แล้วถ้าเราขายสินค้าหมด เราจะได้กำไรเท่าไหร่เหรอ
อย่างต่ำๆ ก็น่าจะสิบล้านละมั้ง
ฮะ สิบล้าน แบบนี้เดี๋ยวว่าวาต้องมีที่ปรึกษาเก่งๆ หล่อๆ ไว้คอยให้คำแนะนำแล้วล่ะ
หึ ใครเหรอ
ก็เดี๋ยวไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยวาบริหารเงินเอง
ไม่ต้องหรอก เพราะว่ามีหุ้นส่วนคอยให้คำแนะนำอยู่แล้ว
ฮะ หุ้นส่วน ใครอ่ะ
ฉันเอง
แม่ ได้ไงเนี่ย อย่างแม่เนี่ยนะ จะเป็นหุ้นส่วนของวา
ใช่ ก็วันนั้นแม่เอาที่ดินไปเข้าธนาคาร แล้วก็เอาเงินมาให้วาสต็อกสินค้า วาก็เลยให้แม่มาช่วยบริหาร แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของวาไง
โห งั้นแบบนี้ผมก็สบายเลยสิครับเนี่ย มีทั้งแม่และแฟนเก่งแบบนี้ อืมสวรรค์ชัด
ใครบอกแกล่ะว่าแกจะสบาย ต่อไปนี้แกจะต้องเป็นคนขับรถส่งสินค้าให้ลูกค้าทุกราย
ฮะ แม่ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยจะให้ผมขับรถส่งของเนี่ยนะ
ใช่ แล้วถ้าแกไม่ทำฉันจะไม่ให้เงินแกเลยสักบาทเดียว ถึงตอนนั้นแกก็ลองออกไปหาเงินเองบ้างนะจะได้รู้ว่าเงินแต่ละบาทมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆยายวาก็เหมือนกันอย่าใจอ่อนให้ตาเดียวล่ะถ้าไม่ยอมทำงานก็ไม่ต้องให้เงินเดี๋ยวจะเคยตัว
ได้เลยค่ะแม่ หนูจะไม่ใจอ่อนเด็ดขาด เพราะหนูก็รอวันนี้มานานแล้วเหมือนกัน
ว้าทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องทำ
ว้า
จะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องเอาเงิน
ทำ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 ก็ได้
ถ้าพี่ปีเตอร์เปลี่ยนใจมาซื้อกับบริษัทฝน ฝนก็มีส่วนแบ่งให้พี่เล็กๆน้อยๆนะ
คุณปีเตอร์คะ บริษัทเราสองคนก็ทำธุรกิจด้วยกันมานาน
เออ ผมไม่ง้อบริษัทคุณก็ได้
อ่ะ อันนี้งวดแรกนะคะ
สินค้าคุณโอเคเลยนะครับ
คุณปีเตอร์จะสั่งเท่าไหร่ดีคะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
อ้าวฝน คุณลูกหมูครับ ขึ้นไปรอข้างบนก่อนได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ปีเตอร์
อะไร แล้วทำไมถึงมาหาพี่ถึงที่นี่
ตอนนี้ฝนได้ทำงานที่บริษัทวัสดุก่อสร้างแล้วนะ
ก็ดีแล้วนี่ แล้วมาทำไม
ก็ฝนเห็นว่าบริษัทพี่ซื้อสินค้าพวกนี้อยู่บ่อยๆ พี่สนใจซื้อสินค้าจากบริษัทฝนบ้างไหม
เออแต่ว่า พี่มีบริษัทที่ซื้อประจำอยู่แล้วนะสิ
ฝนก็ไม่ได้ขอให้ช่วยเฉยๆ ถ้าพี่ปีเตอร์เปลี่ยนใจมาซื้อกับบริษัทฝน ฝนก็มีส่วนแบ่งให้พี่เล็กๆน้อยๆนะ
อ่า ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะเก็บไปตัดสินใจอีกทีนึงแล้วกัน
ได้ค่ะ งั้นฝนจะรอนะ
อะไรกันคะ ได้ยังไง สินค้าของฉันจะไม่ได้มาตรฐานได้ยังไงคะ
ก็ทางทีมของเราแจ้งมาว่าสินค้าของคุณลูกหมูคุณภาพลดลงมาก
แต่คุณกับฉันเพิ่งไปตรวจสินค้ามานะคะ คุณก็บอกว่าโอเค
ก็มันแค่โอเคไงแต่มันยังไม่ดี ถ้าสินค้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ผมคงจ่ายเงินให้คุณไม่ได้ หรือถ้าคุณอยากให้ผมซื้อจริงๆคุณก็ต้องลดราคาให้ผม
ลดราคา ไม่ได้หรอกค่ะ เราขายถูกกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะแค่นี้บริษัทก็แทบจะไม่ได้กำไรอะไรเลย คุณปีเตอร์คะ บริษัทเราสองคนก็ทำธุรกิจด้วยกันมานาน
เออ ถ้าคุณจะไม่ลดก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ เพราะยังมีบริษัทอื่นที่ให้ราคาดีกว่านี้เยอะแยะ ผมไม่ง้อบริษัทคุณก็ได้
อุ๊ย ยาพ่นแก้หอบ ของใครอ่ะ เฮ้ย คุณคะ คุณ ยายายาค่ะยา ใจเย็นนะคะใจเย็น ค่อยๆเดินนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณนี่ฉันแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
เออคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูหน้าเครียด
เอ่อ
บอกฉันได้นะคะ เผื่อฉันจะช่วยอะไรตอบแทนคุณได้
เออคือ ฉันมาเสนอขายสินค้าที่บริษัทนี้นะคะ แต่ก็ขายไม่ได้
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ผู้จัดการนะคะ เขาขอลดราคาฉันมากเกินไป ฉันลดให้เขาไม่ไหว เขาก็เลยไปสั่งซื้อจากบริษัทอื่นแทน
ผู้จัดการของบริษัทนี้เหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยคุณเองค่ะ ฉันรู้จักผู้จัดการคนนั้นพอดี
รู้จัก คุณเป็นพนักงานที่นี่เหรอคะ
พี่สั่งซื้อวัสดุก่อสร้างจากบริษัทเธอไปแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะพีเตอร์
แล้วก็ อย่าลืมส่วนแบ่งนะ
ไม่ลืมหรอกค่ะ อ่ะ อันนี้งวดแรกนะคะ นี่มันอะไรกันอะปีเตอร์
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง
เธอนั่นแหละเป็นใคร มาทำอะไรที่บริษัทนี้
เธอกล้าพูดกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
หยุด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คุณออยครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณออยคิดนะครับ
พี่ปีเตอร์ ทำไมพี่ต้องกลัวมันขนาดนั้นด้วย มันเป็นใครกันแน่
บอกเขาไปสิคุณปีเตอร์ ว่าฉันเป็นใคร
เออคุณออยเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ไงฝน
เรื่องจริงเหรอพี่เตอร์
ก็จริงนะสิ
คุณปีเตอร์คะ
เออครับคุณออย
คุณรับเงินสินบน และยกเลิกสัญญากับคุณลูกหมู คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
เออเออคือว่า
ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก ฉันไม่ต้องการคนแบบคุณในบริษัทนี้ ฉันไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก
ใช่ ส่วนเธอ ฉันจะไม่ทำการซื้อขายกับบริษัทของเธอ อีกเด็ดขาด และฉันก็จะยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดของเธอด้วย ไป พวกเธอทั้งคู่ออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้ว ไปสิ
โถ่ยหมดกันหน้าดีการงานของฉัน
น้ำมาของหนูนะ
นี่เธอไม่ได้ยังไงอ่ะ
หนูไม่ได้งานทำไมหนูต้องให้พี่ล่ะ
โอ้ย
คุณคะ
คะ
ฉันจะกลับมาซื้อสินค้าของคุณเหมือนเดิม และจะเพิ่มสินค้าล็อตนี้เป็นสามเท่าเลยนะคะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
มันจะมากไปหรือเปล่าคะ
ไม่หรอกค่ะ คุณช่วยชีวิตฉัน แถมยังคัดคนไม่ดีออกจากบริษัทฉันอีก แค่นี้เล็กน้อยมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน